Talent หรือว่ากดหนุ่มสาวอลันวัยใสเนี่ยคือด้วยความที่น้องๆเนี่ยเป็นเด็กน่ารักกันอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเจอแล้วยังไม่ได้รู้จักมาก่อน ก็ไม่กล้าจะสวัสดี กบก็จะแนะนำเลยว่าไม่จำเป็นต้องรู้จักเมื่อคุณเดินเข้ามาสมมติว่าคุณมาเจอดีเจกบดีเจกบอยู่กับใคร ถ้าดูแล้วเขาเป็นวัยผู้ใหญ่หรือเป็นพี่มากกว่า ให้คุณยกมือไหว้สวัสดีเลย เท่ากับ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็มองว่าเออเด็กคนนี้มีสัมมาคารวะ ก็เท่ากับเราฝึกเด็กให้กล้าแสดงออกตั้งแต่เริ่ม ที่จะไหว้ผู้ใหญ่
ครับ
การที่เราแสดงออกเป็นเด็กที่ไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด
ครับไม่ผิด
ถือว่าเป็นการแสดงออกที่ดี
เป็น ครับเป็นมารยาทที่ดีเลยของคนประเพณีไทยอะนะครับส่วนมากจะไหว้กันเป็นอันดับแรก
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ
ก็เรียกว่านอกเหนือจากการที่จะมาแบบสร้างความมั่นใจบนเวทีแล้ว คุณก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ กับการที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา
ครับ
ครับไหนๆมาในสถานีวิทยุของเราแล้วครับ เพลงที่คิดว่าอยากจะฟังอยากฟังเพลงหนุ่มวัยทองไหมครับดาบครับ
เออ
ดีไหมฮะ
ดีดีให้หนุ่มไว้
เอ๊ะอันนี้เหมาะสมกับใครครับ
เหมาะสมกับผมเองอะครับ <chuckles> เพราะรุ่นวัยทองแล้วครับ
งั้นส่งไปให้กับพี่ๆตำรวจสภ.
สพลึกครับแล้วก็
คลองลึก ที่ว่ารุ่นอะไรนะฮะที่จะได้รับ
ได้รับติดยศในวันที่1 เมษายนนะครับรุ่นอายุ58เอ้ย53 ปี
ครับผม
นะครับทั่วประเทศนะครับประมาณ20,000กว่าคน นะครับ มันก็ จะมีพวกรุ่นผมหลายคนนะฮะเยอะเหมือนกันรุ่นผมมีประมาณ300คนอาจจะเหลือประมาณสักประมาณ100กว่าคน
ครับผม ครับ
นะครับก็ขอยินดีด้วยกันทุกทั่วกันนะครับ
ครับผมแม่ก็ส่งให้กับหนุ่มวัยทองทุกพื้นที่อย่างนี้ต้องส่งให้ดาบตำรวจแสงอุดมคำมีนี่ก็วัยทองแล้วเหมือนกันไหมครับ
<chuckles> อันนี้ไม่ใช่วัยทองเฉยๆนะครับ
อันนี้วัยอะไรครับ
<chuckles> วัยใกล้
วัยฉกรรจ์
วัยชะกัน
<laughs> ไปฟังเพลงหนุ่มวัยทองกันต่อเลยครับ
<laughs>